เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หาได้เลยแบบถือว่าท่านได้โชคดีนะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับพบสุข channel ในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปทำบุญ ที่วัดนะครับ ก็จะมีหลายวัดนะครับที่แผนการในวันนี้ที่เราจะพาไปกันนะครับอย่างวัดที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะพาไปที่วัด ตะโกนะครับหลวงพ่อ รวยนะครับปาสาทิโกอยู่ที่อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ ก็คือเป็น พระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับที่มีความ ดังในขณะนี้แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามากราบไหว้ขอพรกันทุกวันนะครับ ส่วนในวัดที่2ก็จะเป็นวัด บึงลัฏฐิวันนะครับ ก็คือ เป็นวัดที่มีเจดีย์เหมือนกัน แล้วก็กำลังสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำกิจกรรมนะครับ ที่วัดบึงลัฏฐิวันว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ส่วนวัดที่3ก็คือเป็นวัดสะตือ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นวัดที่ พระ พุทธจารย์โตพรหมรังษีท่านเกิดอยู่ที่นั่น แล้วก็สร้างวัดสร้างพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับ เอาไว้ประจำที่วัด ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของหลวงพ่อโต แล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ แล้วก็พาไปกราบนมัสการนะครับ ส่วนวัดที่4ก็จะเป็นวัด เขาหินตัดนะครับ อีกวัดหนึ่งเป็นวัดสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะครับ ในวันนี้ ก็ เชิญเพื่อนๆนะครับ ชมภารกิจในวันนี้ว่า ผมจะไปทำอะไรกันบ้างแล้ว สิ่งที่ได้มาในวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย นะครับไป นี่ถึงแล้วนะครับวัดตะโกของเรา หลวงพ่อรวย นี่นะครับบริเวณภายในวัดนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบกันนะครับ วันนี้ผู้คนก็เยอะ พอสมควร เขาต้องไปต่อแถวไหม นี่นะครับคือความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนของเรา หลายที่หลายจังหวัด มารวมกันนะครับที่ วัดตะโกหลวงพ่อรวย โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับผมก็จะได้เข้าไปในพระมหาเจดีย์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจ ก่อนนะครับ ก็คือมีการใช้แอลกอฮอล์ในการ ทำความสะอาดมือเสร็จแล้วก็ต่อคิวนะครับ แล้วเขาก็จะเลื่อนไปเป็นทีละกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือผมก็จะต่อคิวเอาไว้นะครับ เวลาเราเข้าไปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะครับ ก็จะมีผู้คนหลากหลายนะครับ ต่างอายุเข้ามากัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระคาถาที่ เอาไว้กล่าว นี่นะครับสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับ สรีระสังขารของหลวงปู่เองก็ จะไม่เน่านะครับ ก็คือจะ ค่อยๆแห้ง ไปนะครับ อันนี้คือท่านผู้ชมเห็นไหม ว่า พระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็จะ มีความพิเศษนะครับเหมือนหลวงพ่อรวยของเรานี่ครับ นี่ก็จะเป็นโรงทานนะครับสำหรับ ประชาชนที่อยู่ละแวกนั้นเขาก็จะมาทำโรงทานกันนะครับ นี่ก็จะเป็น สภาพแวดล้อมภายในวัดนะครับ ก็มีศาลากลางน้ำมี โบสถ์มี วิหารต่างๆนะครับ ก็จะมีหลายจุดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ ผมก็เข้าไปกราบไหว้ ครับ นี่ก็จะเป็น โบสถ์นะครับ ที่วัดหลวงพ่อรวย นี่ก็จะเป็นพระประธานภายในโบสถ์สวยงามมาก เลยนะครับ เมื่อเราไหว้ พระเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อกันที่วัดที่2กันเลยนะครับ ต่อไปวัดที่2ผมก็จะไปวัด บึงลัฏฐิวันนะครับ ก็เป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีของเรานี่เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์สร้างได้สวยงามมาก เดี๋ยวพวกผมก็จะเข้าไปกราบนะครับ ในเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะครับ อยู่กลางเจดีย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปที่ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ นิมิตนะครับเห็น รู้สึก ปลาบปลื้มใจนะครับในการที่ท่านได้ไป ยัง อินเดียแล้วท่านก็ได้ไปนั่งสมาธิ บริเวณนั้น ท่านก็เลยเกิดมีความซาบซึ้งนะครับในจิตในใจท่านก็เลยเอามาสร้างที่วัดของท่านเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างพระพุทธรูปองค์ประถมนะครับ
พี่ร่วมบุญด้วยกันได้นะมาทาร่วมกันได้นะพี่ไอติมด้านนู้นครับกินได้เลย
ครับ
ได้เลยพี่สบายสบายพี่กินได้เลยพี่กินได้เลย
เดี๋ยวทาด้วย
ร่วมกันทาได้พี่สีทองพี่เรามาวัดแล้วทำสักองค์สักคนละองค์พี่
ครับ ครับได้
นะคนละองค์พี่เอาสีทองให้ญาติธรรม
นี่นะครับผมก็จะได้ร่วมทาสีกับ ญาติธรรมนะครับ คณะเราก็ได้ช่วยกันนะครับ ทาสีจนแล้วเสร็จนะครับพร้อมที่ทางคณะเขามาทำกันในวันนี้นะครับโดยปกติเขาก็จะไม่ได้มาทำหรอกครับพอดีเขานัดกันมาวันนี้พอดีเลยนะครับพวกผมก็ได้ไปทำบุญที่วัด ก็เลยได้ร่วมบุญครั้งนี้กันด้วยนะครับ เมื่อทาเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะเอาไปไว้ที่ ใต้ฐานพระพุทธรูปใหญ่นะครับเพื่อ เก็บเอาไว้นะครับหลายไม่รู้กี่ปีนะครับ เหมือนกับเราบรรจุเอาไว้นะครับตามเจดีย์โบราณต่างๆสมัยโบราณนะครับเมื่อเราไปเปิดกรุแล้วจะมี พระเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะ คล้ายๆกัน เมื่อมีอายุ หลายปีผ่านไปนะครับชั่วลูกชั่วหลานเรานะครับต่อไปเขาอาจจะ เปิดดูก็จะเห็นพระพุทธรูปเหล่านี้ นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการทาสีพระพุทธรูปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววัดต่อไปเราก็จะไป วัดที่ อยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็คือวัดสะตือ นะครับ <coughs> ก็เป็นวัดที่ เขาบอกว่าเป็นวัดหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ เกิดที่นี่ แล้วก็ท่านก็มาสร้างวัดและพระพุทธรูป ที่วัดแห่งนี้ด้วย ก็คือ พระพุทธรูปปางสายญาติองค์นี้นี่เอง พวกคณะทีมผมก็ได้มากราบขอพรนะครับ
จบนะครับ
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญ
ขอให้ท่านทอนแบงค์ร้อยแล้วอย่าไปให้ใครนะรูปหล่อเนี่ยมันเป็นเหล็กน้ำพี
สร้างโรงพยาบาล สมเด็จโตแห่งแรกของประเทศไทยเราด้วยนะครับ
นะ
ก็คือเขาจะทอดกฐิน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายเลยแบบถือว่าท่านได้โชคดีนะ
ในวันที่ 3 และ 4 ตุลาคมนี้นี่เองนะครับ ทางคณะเราก็ได้ ร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
เกี่ยวกับการเงินการทองการดึงเงินดึงทองดึง โรคภัยไข้เจ็บออกไป นะถือว่าเป็นมงคลนะขอเวลาคุณจ่ายตังค์ให้สาธุไปทางองค์หลวงพ่อ นะเราจะเอาออกหมดเลยนะครับหมดตู้คือหมดตู้นะครับ100 บาทของท่านขอให้อนุโมทนาสร้างโรงพยาบาลสมเด็จโต นะเงินทุกบาทสร้างโรงพยาบาลครั้งแรกนะครับโรงพยาบาลสมเด็จโตพรหมรังสี นะมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ขอบคุณทุกท่านนะ การสร้างโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องง่าย นะแต่ละครั้งแต่ละครั้ง และโรงพยาบาลที่คุณจะสร้างเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าสมเด็จโตพรหมรังสี พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ นะฮะเพราะฉะนั้นเงิน100 บาทของท่านท่านสาธุให้ดี นะท่านจะได้ลูก
นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับในศาลาที่อยู่ ในบริเวณวัดเราก็ไปกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่วัดที่ 4 ก็คือวัดป่าเขาหินตัดอำเภอสีคิ้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของหลวงพ่อชาสุภัทโท นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะอยู่แบบเรียบง่ายสงบ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมีเข้ามาปฏิบัติถือศีลกันตลอด ทางคณะเราก็ได้ร่วม ทอดกฐิน เพื่อสร้างอุโบสถที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในศาลา เสร็จแล้ว คณะเราก็เดินทางกลับ กันโดยสวัสดิภาพ ในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ